เริ่มกันที่สายโทรศัพท์นะคะโทรเข้ามาปรึกษาคุณหมอรออยู่แล้วคุณเสริมสิริสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเสริมสิริครับ
เชิญค่ะ
คือมีหลานนะคะอายุ6 ขวบ แต่ว่าเขามีอาการเริ่มช่วยเหลือตัวเองอะค่ะ
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้มาได้ประมาณปีกว่าแล้วอะค่ะ คือเขาจะนอนคว่ำแล้วก็เขาจะกระดึบที่ก้นนะคะ แล้วตอนแรกที่เห็นก็ถามเขาว่าเขาเป็นอะไร
ครับ
เขาก็บอกเขาคันก้น ก็เลยไม่ได้สนใจ พออยู่ไปสักพักนึงรู้สึกว่าเขาจะทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นก็เลยเริ่มสังเกตว่าเขาทำยังไงมั่ง
ครับ
เขาเอามือของเขาอะค่ะไปจับที่อวัยวะเพศของเขา
ครับ
แล้วก็เขาก็กระดึบที่ก้น แล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่าเขาจะสำเร็จความใคร่ด้วยอะค่ะ เพราะว่าเขาทำได้สักพักหนึ่งแล้วทีนี้เขาจะถี่ขึ้นถี่ขึ้น
อืม
แล้วมีอาการเกร็งเท้าเกร็งก้นนะคะแล้วก็เหมือนเขามีอาการสำเร็จความใคร่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อืม
ครับจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของการไปกระตุ้นที่อวัยวะเพศนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นที่เขาบอกเมื่อกี้คุณเสริมสิริเป็นคนบอกเองว่าเขาคันก้น
อืม
อืม
ใช่ไหมอันนี้เป็นจุด ที่เราเจอบ่อยเหมือนกันก็คือว่าเด็กช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงพัฒนาการทางด้านเรื่องเพศเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาอาจจะสนใจเรื่องเพศบ้างนะครับช่วง 3-5 ปีเนี่ยเพราะที่เราเจอบ่อยๆก็คือเด็กมีพยาธิ
อืม ค่ะ
ครับ
เช่นพยาธิเส้นด้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาไปเกาเนี่ยมันไปโดนอวัยวะเพศด้วยเพราะตำแหน่งมันใกล้กัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
พอไปโดนปุ๊บเนี่ยพอมาโดนตรงนี้ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะ
กระตุ้น
มีความรู้สึกแล้วใช่ไหมคะ
มีความรู้สึกก็อาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องของว่าเด็กจะสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองหรือเปล่าอาจจะคงไม่ใช่หรอกของเด็กนี่อาจจะแค่รู้สึกว่าไปแตะแล้วชอบแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเราคันอะไรสักที่หนึ่งอ่ะแล้วเราได้ไปเกาเราก็สบายใจเด็กอาจจะรู้สึกแค่นั้นแหละแต่พอ
ครับ
ค่ะ
ทำบ่อยๆเขาก็ชินไง
ก็จะ
ชิน
อืม
ติดด้วย
เป็นความสุขแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเวลาพึงพอใจเนี่ยก็จะมีอาการเกร็งแต่จะคล้ายๆกับคนซึ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนกับใกล้จะถึงจุดสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
แต่ของเด็กอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ครับแล้วเราจะเบี่ยงเบนความสนใจให้น้องเขา เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไงครับ
ครับนี่หมอถามคุณเสริมสิริว่า เวลาเจอแบบนี้ทำอะไรบ้างครับ
ห้ามเขาก็ไม่กลัวทีนี้ก็กลายเป็นตีค่ะ ตีแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาหมกมุ่นเลยอ่ะคือจะพยายามหาที่แบบว่าหลบมุมที่สำหรับไม่มีคนอยู่สัก5
อ่า ครับ
นาที10 นาทีก็คือจะต้องไปทำแบบนี้แล้วอ่ะต้องแอบทำคือมันมากขึ้นมากขึ้นเงี้ยค่ะ
ครับ จะเห็นว่าวิธีเริ่มต้นจัดการก็คือการไปตีเขาอะเนาะ
ค่ะ
คือเด็กบางทีเด็กก็ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุอะใช่ไหม
ยิ่ง ยิ่งห้ามยิ่งทำอีกค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะวิธีที่เราทำอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมมากนัก
ครับ
อืม
นี่หมอคิดว่าถ้าเด็กมีความสุขเฉพาะด้านนี้เด็กก็จะหมกมุ่นอยู่กับด้านนี้เพราะฉะนั้นต้องทำให้เขามีความสุขในด้านอื่นได้เช่นไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไปวาดรูปไปเล่นดนตรีออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าปล่อยให้เด็กเนี่ยมีเวลาว่างอย่าปล่อยให้เด็กมีเวลาที่จะไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้คือต้องมี
ครับ ครับ
ค่ะ
กิจกรรมอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ ต้องคอยตามอ่ะคือถ้าปล่อยให้เด็กอยู่ในห้องคนเดียวเด็กก็จะทำอีกเบี่ยงเบนออกมาทำนู่นทำนี่จนกระทั่งเขาเหนื่อย
ครับ ครับ
จนกระทั่งส่งเขาเข้านอนอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วพอเขาทำได้ดีเขาคุมตัวเองได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
เราก็ชมเขาบ่อยๆเพราะบางทีเราไปตำหนิไปว่าเขาเขาจะรู้สึกไม่ happy แล้วพอ
อืม
ค่ะ
เขาไม่สบายใจเขาก็ต้องกลับไปหาสิ่งที่สบายใจอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ครับ
อืม
วนเป็นวงจรแต่เมื่อไหร่ที่เขาทำสิ่งที่ดีๆได้เช่น
อืม
ไปวิ่งเล่นไปออกกำลังกายไปเล่นดนตรีหรือทำอะไรได้ดีแล้วเราชื่นชมเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกภูมิใจแล้วเขาก็มีความสุข
ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะหมอว่าถ้าเกิดเราใช้หลายๆวิธีแล้ว
คือครับ
ค่ะ
ไม่ดีขึ้นแล้วเด็กของเรามีความหมกมุ่นเยอะเนี่ย
ครับ
โอเคอาจจะต้องพามาหาหมอให้ประเมินดูอีกทีนึงว่าเด็กอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตอย่างอื่นที่ซับซ้อนมากกว่าเช่นเด็กอาจจะมีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำมากจนเกินไปซึ่งเ
ครับ อืม
ค่ะ
ดี๋ยวคุณหมออาจจะต้องใช้วิธีอื่นๆอาจจะต้องทานยาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นเป็นวิธีการหลังๆนะไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
วิธีการแรก
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆครับ
สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร